ผมชอนจินดาโชติครับผม <laughs> นี่กรี๊ดผมหรือกรี๊ดพี่ชอนนะ ขอบคุณมากนะครับผมแฟนคลับผมเป็นคนที่จริงใจมากจริงๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอบคุณ Sabina มากๆนะครับผมที่ให้โอกาส CD GUNTEE ได้มามีความสุขกับทุกคนในวันนี้นะครับผมแล้วก็ได้มาเจอ สวัสดีครับได้มา ได้ได้มาเจอชาวพิษณุโลกทุกคนด้วยนะครับผมดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ชาวพิษณุโลกทุกคนน่ารักมากๆนะครับผมช่วยกันร้องเพลงด้วยแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะจ๊ะแต่ว่าก่อนที่จะก่อนที่จะกลับไปในวันนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนลุกขึ้นมาหน่อยได้หรือเปล่าเพราะว่าเพลงต่อไปเนี่ยเราจะชิกิดาฟ้าฟิวจะกระดิ่วติ้งหน่องเฟี้ยวฟ้าฟันฝุดฝุดไปด้วยกันนะคะ ใครพร้อมที่จะมันขอเสียงหน่อยแล้ว ไม่พอไม่พอพร้อมจะมันมีเสียงแค่นี้แล้วครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอเคโอเค ผมจะพาทุกคนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วก็ลงมาดิ้นจนชักกระตุกแล้วก็บอกผมมาว่าคืนนี้อยากได้กี่ครั้งจ๊ะ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ไอ้ comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดเปิดทั้งวันทั้งคืนก็เหมือนเซเว่นเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะเพราะว่ายังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมืองซีดี comeback จะไม่รับจะเทือนส่งมันข่าวสดนี่เรื่องจริงไม่บิดเบือนซีดีกันทีกลับมาเยือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสนใจสายต้องเสียกันที่เจ็ดทีงานมาแล้วก็ไม่ได้รับมาเจ็ดปีบอกที่ดีเจหูสักเจ็ดเจ็ดทีว่ามีคืนดีก่อนวันนี้และคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องปีเจ็ดวันเราจะไม่ยากจะสกีเจ็ดลำเอาแบบคำคำแล้วผมมันแค่เล่นคำแล้วแบบคำคำไม่ได้อำผมนะครับเป็นประจำแค่อย่าชวนชื่อกันเล่าหน่อยแล้วเอา one two three ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ดังกว่านี้ได้เปล่ามันคือสวรรค์ชั้นเจ็ดเฮ้ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
Once upon a time.
หวานเกินหวานเกินไป Hey, hello. Ladies and gentlemen, welcome to Sabina Party Concert.
Ladies and gentlemen,
Are you
welcome to the party. Let's sing along together.
ready?
Yeah. What about you? I think so. Hey!
วัยรุ่นขอเสียงกรี๊ดได้แล้ว ทุกคน ขอดูสองมือหน่อยเร็ว แล้วตบมือตามด้วยพร้อมกัน Let's go up. ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับมินิคอนเสิร์ตจากคุณซีดีเดอะสตาร์สิบและเซ็กซี่แดนเชอรี่ค่ะ ขอเสียงกรี๊ดสักหน่อยนิดนึงฝั่งนี้ หมดแรงยังฝั่งนี้ โอ้โห เจอเสียงแบบนี้รักผุดๆเลยไหมคะ
ครับ รักสุดๆเลยครับ
ดื่มน้ำก่อนไหมคะ
อะไรฮะ